สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า พ่อนากินคือเก่ายายหนิงมาเด้อมาเด้อ อันนี้ทอดปลา อันนี้จะเป็นหน่อไม้ส้มพี่น้องจ้า อ่อมใส่เขียดโม้ <laughs> น้ำจ้ะ
เอาเอาไปกิน กินน้ำกัน
แกงเป็นตัวตัวหอมห่วยๆลูกโดดด้วยจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
มาแบบว่าทากัน
อืมมาถ่ายกินก้อนรถ
หนุ่มสละ เป็นแต่เป็นกับแก้มแซ่บจ้ะเนาะ
เขียดนี่คือหลายฮะ ว่าละเมิดดิ
เราไปหาซุมือเนาะ มันอยู่บ้านกินยังสี่บ่แล้ว ปักมุนๆ พอใครสิยำได้ มันแดดคักแดดนะครับ
อืม
มือเอิญจะตากผ้า มือในคันซัก ปลาหางแดงเอาชิมบ้าง
อืมไปตู้เย็น
อืม
ปลูกไว้แปลงนึงโอ้ขึ้นเต็มเลย
น้ำบ่
ไอ้ตู้
ไก่พอเด็ดเอาจ้ะ
บ่เลี้ยว เดี๋ยวเป็นเบี้ยอยู่
<laughs> จะเอาแต่ไปกินนะยัน มันในเฮามาบ่งเอามาไว้ข้างหลังพี่ลกมาให้แน่จากสองต้น
มันพ่อหลบอยู่
ขึ้นมาก็ดอจากไหน ว่าสิออกไปปลูกผักเสริม บักโจกไปใส่
อืมต้องก็ไปปลูกผักเนาะ
มันขุดขุดขุดเป็นหลุมจากหน่อย
จะเรามาสิคอยปลูกเลยครับ
เนาะ
เสริม เอาวันผักเอียงก่อนคุกพูดข้าวตอง
บ่บ่ให้ มันทันได้หลายอย่ามาเด็ดเอาเด้อ ยกกระถางนี้อยู่ ให้มันหลายก่อนหากกรอแกเรียขึ้นเนาะสิมาเด็ดเอาของเองแบบใด คันมันใหญ่มากก็กินนำกันนั่นล่ะ
เอาเลยปลูกคุณนะ
บ่ว่าบ่ทันได้หายจ้ะ ยังสิเอาไปขยายหมู่คุณซะก่อนแต่นี่ก็หาก็ขึ้นเต็มเนาะ สิมาลวกเอากระต่ายซะละ มันต้องยาวใหญ่ออกมาก่อน บ่ได้ขี้เที่ย ว่าให้มันหลายๆก่อน ได้มาสามยอดพี่น้องเหน็บไว้ กำลังความงาม อยู่เฮ็ดนกรองหั่น เอาผักเสริมไว้ข้างๆกัน แล้วก็ภูขาวตองแต่ มันอยู่ในตลาดคือบ่เห็น อันนี้อยู่ร้านลาบเด้อพี่น้อง คือบ่กินเบิ่งแล้วพ่อ
อืม
ชอบจ้ะ
อืมเอาไว้พุ่นละ
ก็อยากหยิบให้เนาะ แซ่บ กลางไม่แต่ตรงกลางเนี่ย เจ้า น้ำบักม่วง ยังวันอ๋อ แค่หนึ่งเขาซื่อๆก็บินมาตอมแหม ก็โพด เฮ็ดข้างนอกก็ ย้านพี่น้องขี้เดียด แล้วก็มากินส่วนหลาย พี่น้องได้หยังกินปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊ก
ไม่อยากกินมั้ยเนี่ย
ผัดไข่ บังกับข้าวผัด พวกกินอาหารโรงอาหาร มื้อ เพื่อนเฮ็ดกินก็ถืกปากเนาะพี่น้อง คันดัง ใส่เคียงแบบเบิดมืออึดอัดบ่
เออ
เวลาใส่ เห็นเขาเจ้าใส่ได้เบิดมือเบิดเว้น
อืม ว่าจะไปเลย บ้า
ท้อง
ท้องห้อง ทั้งกินทั้งห้อง
กินอยู่กับห้องก็ มาเด้อพี่น้องจ้า ไก่ไก่ แซ่บน้ำกัน เอิ้นซุมื้อ พ่อนาก็กินพี่น้องจ้า หยังเนาะ
เนี่ย
เสียงเขาเจ้าเฮ็ดกับข้าว
ยามหาเสียง
อืม ตัวแซ่บ ตัวนี้พี่น้องใส่ปัง ปานเขียดกบ
ตัวนี้
กบกินเขียด กระดูกมันมันอ่อน ที่แรกว่าสิเฮ็ดแบบนี้ ขัวหอมกระเทียมพริกแม่นบ่
อืม
ต้มเขียด หน่อไม้ส้ม ตำป่น
นี่ที่ไหน
เตรียมแผน นี่ทำ ผักอีตู่ เสียงน้องใหม่บ่
อืม
ต้มข่าไก่บ่
โอ้จะสิต้มข่าไก่กินเสียงเว้ากันอยู่เทิงหมดเลย
อืม อืม
เออเว้าแรงจนขึ้นไปได้ยิน
คุยโทรศัพท์เหรอ
เอายายไก่
โอ้โห ห้องติดกัน
ห้องช่วยกัน มันมีนอกกัน เลยต้องห้อง
ดูปากเว้ากัน
อืม
ยื่นปาก
อืม หากินแตะขาให้เกียรติกันนะ เจ้ากินโตเด้อ
แซ่บหน่อไม้ส้ม
ว่าเดี๋ยว
บ่ได้ส้มแห้งเนาะ
อืม
ลองออกมา อืม จะอ่อนลูกโดด
ปลาทะเลเลยเนาะ
พอเลย ปลาหางแดง
มันก็ ปลาข้างยังโบราณสิ
มา ถ้ามันบัง แกสิมักใส่ ผงขมิ้น แกแบ่งให้อยู่ ยายหนิงซื้อมาตลาดแขกกับเมีย ให้น้องเพิ่นเอา ใบมุยมาให้ มันผัดปลาเขือกิน ผัดใส่เครื่องมัสลา แซ่บคือกันพี่น้อง เครื่องมันจะครบ พริกแดงผงกับ ว่าจะเผ็ด จะพอดี สำหรับคนมัก บอกให้ฟัง ตลกว่า ห้ามนั่งแจ๊บๆ นำให้ปกติ ต้องหุบปากด้วย ปาก กินอยู่กับห้องท้องเลยท้อง
กินน้ำก่อน
เหรอ ขอโทษขออภัยคนไม่กินนะคะ กินกบกินเขียดไร
เบิ่งข้างกันไตนะ อย่าข้างกบจ้ะ
นาก็เป้ดอก กามก็ใหญ่ปากก็เป
กินมันอิ่ม ไปถามเนี่ย
อืม
ว้าที่ดำ
เจ้าบ่ได้ขึ้นไปอยู่สำนักงานคือหมู่จ้ะ
บ่ปลูกผัก
อืม
ตีนดาวพิธี
เกษตรกร
เกษตรกร สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่ผักแต่สิงามแล้วล่ะ บักบวบขึ้นข้างแล้ว
เดี๋ยว
อืม กันออกเต็มที่น่าจะได้ส่งตลาดไท
อ่า
มันหลาย
บ่ไปขายของดอกสิมาเก็บผักขาย
<laughs>
จ้างมื้อละ สามร้อยก็เอาดอก บรรทุก จะค้ำกันพี่น้องจ้ะ กำลังจับ
มันแซ่บไปกินไป
อืม มันไม่สมเหมือนหรอก สงกรานต์เราค่อยได้มาไหม
อืม ไม่ส่งเลย
อืม อยากก็ได้ซื้อกิน แต่ว่าถ้าน้อยอยู่นี่หลาย ไม่เฮ็ดใส่กระปุกไว้ บ่ได้ซื้อ ขอบคุณเด้อพี่น้อง ขอบคุณสุหมองสุบอน ติดตามรับชมช่องยายหนิงพาชิมกบเมืองศรี เบิ่งแล้วก็เป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซอยเสียซอยเบิ่งกันนี่ล่ะพี่น้องจ้าคอมเมนต์ใต้คลิปและพี่และน้องพ้อกันคลิปใหม่จ้า
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาเห็น